花开，花谢在共享。
ถึงจะเป็นเรื่องสำคัญ
บุญคุณในวันนี้หัวซูไร้สิ่งใดจะตอบแทน
แปลกๆฮะ มันไม่ปกติแล้วล่ะ เดินวนอยู่เนี่ย อาจิน
นี่ อาอิน อาอิน อยู่ตรงนี้
ท่านอยู่ไหนโรงเตี๊ยมนี่คดเคี้ยวเกินไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยทึ่มจริงๆ
สัญญานายบ่าว เทพธิดาอาอินไม่ใช่ว่าเป็นศิษย์ในชื่อของตังหัวเสินจินเหรอ เหตุใดถึงได้
อ๋อ เออเพราะว่าพลังวิญญาณของอาอินอ่อนแอเล็กน้อย เพื่อให้ข้าปกป้องนางได้อาจารย์ให้ทำเช่นนี้
อืม
อาอินยายหนูนั่นนะเพิ่งออกมาจากเขาต้าเจ๋อจึงไม่ค่อยแม่นทิศทาง อีกเดี๋ยวเรียกนางมาก็ได้แล้ว
อืม อย่างนี้นี่เอง
มานี่ โอ้โอ้
อยู่ๆก็ถึงเลย
นี่ยายเด็กโง่เอ้ยโรงเตรียมเล็กแค่นี้ก็เดินหลง
เฮ้ย
จอมหลงทางหรือไง
ไม่ใช่นะข้า คือ ข้า ให้เอาไป หลงได้ไง ไม่เข้าใจอยู่แล้ว
พอแล้ว เจ้าก็อยู่ที่นี่ละอย่าวิ่งส่งเดช
ไม่น่าหลงนะแค่นี้เอง
องค์หญิงหัวซู ข้าไปหาเสี่ยวเอ้อช่วยท่านเคี่ยวยาสักเดี๋ยวนะ
ข้องใจ
ขอบใจมาก
ข้องใจมาก ติดใจ
ดูอะไรอยู่เล่า
ฮะ
ดูแลองค์หญิงไป
อ๋อ องค์หญิงหัวซูท่านจะดื่มน้ำไหม
ไม่ต้องหรอก ข้ายังมีเรื่องต้องไปก่อนแล้ว
อ่ะรอเดี๋ยว เขาไปเคี่ยวยาให้ท่านแล้วหากว่าเขากลับมาแล้วเห็นว่าท่านจากไปก็ไม่เท่ากับว่าเสียแรงเปล่าหรอกเหรอท่านรอสักเดี๋ยวรอให้เขากลับมาแล้วค่อยไปนะ
ข้าจะทำอะไร ไม่จำเป็นต้องให้ผู้รับใช้เซียนเล็กๆอย่างเจ้าพูดมาก
เขาบอกกับท่านเหรอ
ข้าไปมาหาสู่กับเจ้านายเจ้าอย่างไร เคยพูดอะไรกัน ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสมควรถาม เป็นผู้รับใช้เซียนก็ควรปฏิบัติหน้าที่ของผู้รับใช้เซียนให้เหมาะสม